สวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะผมออกมาก็ได้ประมาณนี้นะคะก็อ,ออกมานุ่มสลวยนะคะติดดีนะคะไม่มีผลนะคะลองเอาไปทำดูนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้เวลาทำสีผมอีกแล้วนะคะจะมาทำสีผมนะคะมาผสมสีกันวันนี้ราดทำสีผม เปิดหลอดใหม่เลยนะส,สีน้ำตาลเข้มก็ใช้สีนี้นะสีน้ำตาลเข้มนะคะเบอร,ร์สามสิบ่นะาซื้อมาใช้ได้นะใช้ดีนะรุ่นนี้ใช้ดีปิดผมขาวได้ดีมากเลยแล้วก็จะ ใส่น้ำยากโกรกลงไปนะไม่เยอะนะ,ะใส่ประมาณเท่าที่เราอยากจะโกรกนะคะแล้วจะโกรกเฉพาะด้านหน้านะกเฉพาะด้านนนะคะแล้วก็ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่น้ํายาลงไปงนะใส่น้ํายาลงไปนะ ประมาณนี้นะคะแล้วที่สำคัญนะะใส่น้ำยาใส่ทิชเม้นลงไปด้วยนะคะจะได้มองเด็กใส่ทิชเม้นลงไปด้วยนะคะผมเราจะได้ไม่แห้งกรอบนะ ใส่ทิ่เมนผัาฝ่ายนะคะลงไปด้วยไม่ต้องกลัวไม่ติดนะคะติดเหมือนเดิมนะคะใส่ลงไปทิชเมนยี่ห้อไหนก็ได้หมดไปไปนะนะคะใส่ลงไปนะค่ะแ้เราก็เติมน,น้ำยาลงไปอีกสักนิดนึงนิดน,งน,ดนึงนะนิดนึงพ่อนะคะ ทำผมง่ายๆนะกรบสีผมบ่อยๆผมจะไม่แห้งกลา้านพี่ติดแล้วเราก็คนนะคะส่วนผสมทุกอย่างให้เท่ากันโอเคคนผสมให้เข้ากัน โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะหาถุงมือแล้วก็จะมาทำสีผมไล่ผมนะทำสีผมง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านนะอ่าแล้วก็จะมา

วิธีนี้ผมเราทําได้บ่อยมากเลยนะคะเพราะว่าเราใส่ทิตเม้นลงไปด้วยนั่นเองนะใช่แล้เราเดือดสุดๆนะครับเราจะพอ้นะส่วนมากผมก็จะหงอกข้างหน้าเลย ร้นบุญนี่เราก็ทำได้ถ้าเราอยากจะทำก็ได้นะคะแล้วก็อก็นกับทำง่าย สามีก็เปิดโทรทรัศน์เสียงดังน่ด้วยทาล่ผมหน่อยนะวิธีนี้ผมเราจะไม่ไม่อยากมาเหมือนเราหมักผมไปในตัวเลยนะคะที่แมนี ไม่ต้องกลัวผมไม่ติดนะคะติดเหมือนเดิมนะคะที่เหลือเราก็ทาปกไป Und was kriege, die ist nicht meine Rede, die ist meine Freundin. Nein, ja, nein, ja, okay. ja, ja, Richtig, richtig. richtig. Und du bist dann gleich noch hier eingezogen als oder? Ja. Und Wie lange geht das schon? Wie lange? Okay. Seit genau drei, Jahre. drei Jahren. Was? Ja, Seit drei Jahren. habt uns drei Jahre lang. Ich muss nicht nur für die Worte hier es Wir wissen, dass das jetzt alles für euch ja, jetzt blau, ist. Herr Freulein, herzlich. ง่ายมากเลยนะแล้วก็มัดผมได้เลยแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งวันได้นะคะหรือจะทิ้งไว้สี่สิบห้านาทีหรือทิ้งไว้สักสองชั่วโมงหรือทิ้งไว้สั้นขีสิบนาทีก็ได้นะแต่รัดจาไว้จนถึงฟอนเย็นเลยรัดจาไว้จนถึงอาบน้ำเลยนะ ก็จะมาแบบนี้นะคะนะคะี่ค่ะเราก็จะเหมือนหมักผมด้ในตัวเลยนะ,ะประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะนพะื่อให้ถ้าเราโกกผมบ่อยๆเราก็ท,ทําวิธีนี้นะคะผมเราก็จะไม่อยากนะคะเพราะว่าเขาใช้ครีมทิชชู่ในตัวเลยนะคะ่นะคะประมาณนี้นะคะนะคะี่ขั้นตอน,นง่ายๆทำสวย ให้ตัวเองที่บ้านนะะโกกผมง่ายๆภายในไม่เกินหกนาทีนะคะนะคะไม่เกินหกถึงเจ็ดนาทีก็เสร็จแล้วนะคะโอเคนะคะเรียบร้อยค่ะลองเอานำไปใช้ดูนะคะบบ๊ายายค่ะ